อีกครั้งกับการเล่น Dandy World ของผมนะครับ วันนี้ผม ไม่สิ เน็ตผมไม่ค่อยดีก็เลยโหลดแมปไม่เสร็จ แต่มันจะเพิ่มความยากให้กับผม หรือเพิ่มความง่ายให้กับผม ผมจะมาเล่น Dandy World กันนะครับ โอเค เริ่มจากการเล่นกันเลย แต่เน็ตผมกากหน่อยขอโทษที เดี๋ยวข้ามแป๊บ โอเคมาแล้ว ไม่เลือกดีกว่า เอาตัวเดิมเลยแหละฟิน น่าจะรอดตายแล้ว ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นกับแกะไม่ใช่ไม่เชิงเพื่อน ผมจะมาบอกเพื่อนกัน เพิ่มเพื่อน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  โอเค นี่ผมมาเล่นกัน ทิกเก็ตไปตกปลานี่ก็ค่อนข้างดีอยู่นะติดกำแพงใส่ เอ้ยไม่เลยบ้าจริงมาไม่ทำอะไรโดนตีซะแล้ว เพื่อนจะล่อมาทำไมวะโอ้ speed candy อะเอาแทนอันนี้แล้วกันโอ้ speed candy ของดีดูสิแคปซูลจักรวาลเกลียดคำนี้เลยกับจักรวาลนี่ผมจะทำแบบเนี้ยทำให้เน็ตผมดูกากแล้วผมก็จะทำการซ่อมมัน แต่มันจะซ่อมง่ายขึ้นนะแตกต่างกับตอนที่เน็ตแรงเพราะว่ามันจะแหลกโคตรเน็ตกากอย่างเงี้ยสบายเล่นแล้วเพลินนะแต่ติดขาตรงที่มันจะติดกำแพงซ้ายเดี๋ยวให้ทุกคนดูมานี่ดูผมจะตีกำแพงสายนะตรงนี้ป๊อปปี้ตัวจริงหรือเปล่าหรือร่างแฝงเดาไปก่อนว่าร่างแฝงใครโง่ไปแหลกแล้ววะมาสปีดดอโอ้ยติดสปีดดอกูวิ่งไปวิ่งไปเอ้ยติดเฉยติดเลยวะอะไรตกแคปซูลเหรอป๊อปปี้อะมาเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาโอ้ยเหนื่อยจังกับคนพวกนี้เดดี้อาจจะหายไปนะครับแต่ก็ไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่านาฬิกาจับเวลาไม่ต้องการกับไอ้พวกนี้มันห่วยแตกกันแต่ถ้าเกิดเชอรี่ซื้อผมก็จะซื้อตามเพราะว่าเชอรี่ตัวโปรดเอาจริงผมจะฟาร์มตัวเชอรี่ให้ดูนะครับผมอยากรู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครเป็นตัวล่ออย่างเดเบิลเลยแล้วเราจะไปรอดกันไหม เราจะไปทางนี้กันบ้างนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปทางนู้นไปแล้ว ไม่น่ามาเลยเพื่อนเชลเล่จ้า เอาจริงนะทุกคน ผมชอบคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นอันนี้ตลอดเลย มันเป็นเครื่องอะเดี๋ยวเสียงอะไรไอ้กูปะ ก็ติดกำแพงใส่ โอ้โหสองเครื่องเลย โอ้โห สปีดไวแมนเฮ้ยเดี๋ยว โอ๊ย แดกไม่เลย เฮ้ยเดี๋ยว เห็นแล้วไม่ได้กี้เราไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้นนะ เชอรี่แหลกไปยังวะเนี่ยน่าจะแหลกไปแล้ว โอเคสองเครื่องสุดท้ายสองตัวนี้ซ่อมอยู่ อยู่ อยู่ ซ่อม เอ้ยเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วมันมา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 สองตัวเลยเหรอสองตัวเลยเหรอ ตีสองตัวสองตัวช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้ของต้องกินอันนี้แล้วล่ะ สปีดเลยเอาติด ไปสอบสิ <laughs> เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เก็บกล่องเลย เข้ามา <laughs> ดูเอาไว้ฟันหล่อ ดูคนฟันหล่อไว้เออดึงมาเลย ไอ้สองคนพี่น้องกันหัว เดี๋ยวเชอรี่แหลกไปแล้ว มันจะมีหัวใจเพิ่มไหม เยี่ยม <laughs> เออ เออไม่เยี่ยมจริงเหรอเอาหัวใจเพิ่มไม่ดีกว่าหรือไง หัวใจลด ลดกันสองคนเลยอย่าบอกว่าหัวใจลดแค่สองคนไอ้กู เออกูก็ลบ เย่หัวใจเต็มแล้ว แต่จริงก็ไม่ได้ใช้หัวใจนั่นก็ได้นะก็ใช้สิ่งนี้ก็ได้นะ มา ไม่มีเบซี่อะน่าเสียดายว่ะ มาทางนี้ทำไมกันหมดเนี่ย แยกไปคนละสองฝั่ง Oh no Oh no Oh no อย่านะคอสโมอย่านะฉันเห็น มา ทำเหรอ อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ด้วยมันมา มันมา มาทางนี้ด้วยประเด็นน่ะ มาทางอื่นนะไม่ว่านะ แต่มาทางนี้ สะดุ้งเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำต่อให้ ทำต่อให้ อย่าเพิ่งนะ ไปรอให้มันนะ ไปรอให้มันไปก่อน โอ้ย อยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลางเอง จะทำยังไงได้วะ กูจะตายอยู่แล้วแหละ ตายฟรีแน่เลย อุ๊ย ไม่รู้นะว่าผมน่าจะถ่ายสักแค่ประมาณ 11 นาทีเท่านั้นนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักคำแบบเนี้ย รู้จักแต่คำเรื่อง ไม่ค่อยรู้จักคำว่าเบรก อีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะ ไปซ่อมวะ พอดูนะ พอผมไปตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีคนซ่อมทันที ดู พอผมวิ่งไปตรงนี้ปุ๊บ สเตมิน่าใกล้หมด นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ กบ ดึง ดึง ดึงไง กบ กบ โอ้ย สเตมิน่าหมด สเตมิน่าหมด กบ สเตมิน่าหมดหน้าลิฟต์ไอ้สัส ไม่มีแต่ของกากๆ เชลลี่แหลกไปแล้วก็ไม่ต้องซื้อสิครับ หากไม่มีใครซื้อผมก็ไม่ซื้อนะทุกคน เว้ย ตกใจกับฉากเมื่อกี้มากเลย มาชั้น 4 ฝั่งนี้แล้วกัน ดูสิครับ ของลอยได้ พอมันไม่มีตัวเมนอะ เราก็ถนัดเล่นตัวฟินนะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลามันซ่อมเสร็จแล้ววิ่งไวมาก แต่ถ้าผมโชคดีนะ เบ็ดตกปลาผมอะ น่าจะได้ของดีนะ เช่น ได้ประมาณสักพลาสเตอร์ตรงนี้ เอ้ย ผ้าพันแผล ที่ผมเห็นพลาสเตอร์ไม่ใช่ เหมือนปูเลย ตรงนี้หนึ่งเครื่อง ถ้าเกิดมีเปเบิลอะ ผมจะเปลี่ยนตัวละครเป็นคอสโม เพราะว่าผมต้องช่วยเปเบิล ฟังจากเสียงน่าจะใช่ ตัวของกูในร่าง Twisted เปล่าวะเนี่ย โอ๊ยเสร็จอีกแล้วเหรอเสร็จอย่างนี้ก็สบายสิครับวิ่งไวจัดเลยไปติดกำแพงใสติดกำแพงใสติดกำแพงใสว้าว มีใครแหลกยัง โอ้ยมีกูตัวปลอมมีกูตัวปลอม ชิบหายละ มึงล่อมางี้เลยเหรอ เร็ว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 สิ วิ่งมาโดนหนึ่งทีไม่เป็น แขนขาดไหม เออ เอ้ยโชคมาว่ะวันนี้โชคมาเว้ยหัวใจเยอะดีว่ะ ก็ดูใครกันบ้างไม่อยากให้หัวใจ โอ้ย จะตา สังเกตเห็นเลือดจะตาตกใจหมด มันเส้นมันมีตัวอะไร เฮ้ย ชั้นห้าห้าคนว่ะ โอ้ต่อกันนี่เลยเหรอเรียงกันนี่เลยเหรอ แล้ว มันเรียงกันนี่เลยเหรอฟินฟิน มีฟิน เฮ้ยกู ฟินนะฟิน ฟิน ฟินฟิน ไม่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 ไปทำเครื่องนี้ไปคิว ไปทำเครื่องนู่น นู่นเครื่องนู่น มึงเห็นเครื่องนู้นไหม มึงอย่าไปทำสองเครื่องนู้นดิ มี X X สัน X X สัน มี X X สันเฉยเลย เอ้ยมีฟิน โอ้กูโดนไล่มากเลยตอนนี้ โอ้ยจะมีคนแหลกไหมเนี่ย เฮ้ยฟินตามมาตามมา ตามมาติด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  ตามมาให้ไกลไกลไกลเฮ้ยมาทำไม มาทำไม บวก stamina บวก stamina วิ่งไป วิ่งไป ติดเลยวะ ติดเฉยเลย ติดเลยก็ไม่รู้ โอเคออกมาแล้วโอ้ย โดนตายเฉยเลย อีกเครื่องอยู่ที่ใครวะ ไม่สิอีกเครื่องอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น สบายละ ทางนี้วะ แกมึงอย่าทำให้กูตกใจดิอย่าทำขาอย่างนั้นไอสัตว์ มาชั้น 5 แล้วเฮ้ย 12 นาทีแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะ หากทุกคนไม่ชอบคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แต่ผมจะเล่นต่อจนกว่าจะตายแล้วกันนะครับทุกคน